จากกรณีที่สาวกัมพูชารายหนึ่งที่มักจะชอบโชว์การเปิดพิสดาร โดยมีการนำสิ่งของต่างๆมาจิ้มกับน้ำพริก ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะ ก้อนอิฐ หรือแม้แต่ยางในรถจักรยานยนต์ก็ตาม ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ได้มีพระชาวกัมพูชารูปหนึ่ง โดยพระรูปนี้นะครับมีชื่อว่าโสวันชัย ถ้าอ่านชื่อผิดทางแอดมินก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยพระโสวันชัยได้มีการโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยระบุข้อความที่ว่า คราวที่แล้วเธอกินขี้วัวและก็รองเท้าแตะ มาตอนนี้เธอยังกินยางในรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ก้อนอิฐอีก ฝรั่งเขาพูดถึงวิดีโอของเธอกันมาก ซึ่งมันนำความอับอายมาสู่ชาวกัมพูชา โดยเฉพาะทีวีของไทยที่บอกว่านี่คืออาหารที่แท้จริงของชาวกัมพูชา ดังนั้นคนไทยควรส่งรองเท้าและยางในรถจักรยานยนต์เก่าๆมาให้ชาวกัมพูชากิน